แซมบ้าแซมบ้าพาเพลิน สนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล ยายโยกสะโพกแกว่งไกวยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาชมกิจกรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการการศึกษา เส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อผู้สูงอายุจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โครงการนี้ก็จัดทำขึ้นโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์
โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา
วันนี้ก็ตรงกับวันที่
ผาเสวยภูพาน
27 พฤศจิกายน
มหาทานลำปาว
2567 นะครับ โครงการนี้นะครับ
ไดโนเสาร์สัตว์โลกราตรี
ก็จะมีตัวแทนจาก 7 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร่วมอบรมนะครับ
อันนี้คือคำขวัญของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้จะได้มานำเสนอ
แต่ละอำเภอก็จะ
แพ็กเกจนะครับการท่องเที่ยว
นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวและเส้นทางนะครับสำหรับผู้สูงอายุมา
ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ในเชิง อนุรักษ์นะครับการท่องเที่ยวหลายๆธรรมชาติแบบธรรมชาติ
นำเสนอในที่ อบรมนะครับ เพื่อ
แบบ
ที่เราจะได้
ประวัติศาสตร์
คัดเลือกนะครับ
และก็แบบ
แหล่งท่องเที่ยวและเส้นทางที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะครับ
โบราณสถานนะครับ ที่เป็นที่มาของประวัติศาสตร์
นำมาเป็นต้นแบบ ในการท่องเที่ยว
ของจังหวัดกาฬสินธุ์และเมืองของมหาไสด้วย
ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โดยจุดเริ่มต้นของเราจะ
ก็กิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะครับก็เชิญเพื่อนๆรับชมและก็รับฟังได้เลยครับ
เริ่มที่ตรงนี้เลยครับ ที่เราพักแบบสบายๆชดาวิวนะครับ เราก็ในแพ็กเกจของเราจะมี 2 วันกับ 1 คืนนะครับแล้วก็จะออกเดินทางจากนี่ไปที่ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ซึ่งเป็นทางผ่านนะครับ ที่ไปอำเภอสหัสขันธ์ที่มีกลุ่มสหัสขันธ์มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เราก็จะไปชมตรงนั้นก่อนแล้วแวะพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์เพื่อดูปรับชีวิตในตรงนั้นนะครับ ที่ท่านอาจารย์ดร.ได้นำเสนอนะครับให้เราทราบนะครับ เพื่อดูชีวิตความเป็นมาของสัตว์โลกในพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงบ้างดูรายละเอียดประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับจากนั้นเราก็จะมูฟเคลื่อนต่อไปนะครับ เพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือ วัดภูสิงห์นะครับวัดภู
ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่าด้วยศักยภาพของกำลังคน ของงาน ของ การท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวยังมีและกีฬาอีกนะ แล้วก็มีคนที่จังหวัดเนี่ยมีคนไม่กี่คนนะ ไม่กี่คน นะครับ ก็เลยสงสารน้องๆแต่ว่างานเนี่ยมันงานใหญ่นะ มันเป็นนโยบายของ ประเทศรัฐบาลไหนมาก็ต้องเนี่ยส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวใช่ไม่ใช่
ออกเผยแพร่เกษตรธรรมชาติช่วยเหลือประชาชนทุกอำเภอทุกจังหวัด ว่ากินว่านอนแล้วก็ได้ไปมากขนาดเลยทีนี้พอมาฟัง ท่านที่เล่าเรื่องสุขภาพ ประทับใจมาก ประทับใจมากจนสามีว่าโอ้ บ่หลับบ่นอนกันเลยเจ้าก็ได้ไปกันแล้ว คือของมาทุกอย่างคือปลูกกินเองเราจะหลีกเลี่ยงสารเคมีทุกชนิด เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เรา จุดแรกคือเราจะลงพื้นที่เรื่องข้าวทั้งหมด โดยการนำของผู้หมวดที่เรารับมอบหมายแล้วประมาณหลายล้าน เงินตัวนี้ก็มาจากของเราทั้งหมด ตัวแทนใหญ่ก็คือ ท่านชาญวิทย์นี่แหละค่ะ ท่านต้องการจะช่วยเหลือประเทศไทย
ดิฉันกัญจนาน้อยสารบัญมาจากอำเภอนามนค่ะ ขอชื่นชมสหัสขันธ์นะคะเก่งมากๆเลยนามนยังไม่มีอะไรดีที่จะให้โชว์เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิกุลแก้ว พัวพิทักษ์นะคะตัวแทนมาจากอำเภอนามนเช่นกันค่ะ ฟังอำเภอสหัสขันธ์พูดแล้วอยากย้ายบ้านมาอยู่ที่สหัสขันธ์เลยค่ะ อยากมาค้าขายอยู่ที่สหัสขันธ์เลยค่ะเพราะว่าอำเภอนามนเป็นอำเภอเล็กๆของเรานะคะไม่ค่อยมีที่ท่องเที่ยวแต่ที่เด่นตอนนี้ก็คือตำหนักอาจารย์นอตตี้แต่คนจะไปก็เฉพาะตอนเสี่ยงดวงเนาะ ค่ะเพราะว่าทางนู้นจะสายบุญนิดนึงค่ะก็อยากให้
ผมว่าเสียงมันไม่ออกลำโพงเมื่อกี้ ว่าเขาไม่ได้เปิด ไม่ค่อยดูด้วย
วัดอรุณธรรมก็ค่ะก็จะไป
เครื่องเล็ก
เครื่อง
คนก็จะไปแต่เทศกาลที่
เครื่องใหญ่
มันเหมือนเสียงไม่ออกลำโพงเลยเสียง
นั่งทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อำเภอนามน
เขาปรับได้หมดเลย
ผ้าพื้นเมืองก็
สวัสดีค่ะดิฉันนางอรวรรณอินทศรีดานะคะก็เป็นเลขานุการของกลุ่มสหัสขันธ์ไดโนโรสโฮมสเตย์เมื่อกี้ต้องให้ท่านประธานพูดก่อนนะคะดิฉันเป็นเลขาค่ะ <laughs> ก็เลยพูดทีหลังนะคะค่ะเมื่อกี้ก็มองหาท่านประธานหายไปไหนนะคะสำหรับสหัสขันธ์ไดโนโรสโฮมสเตย์นั้นเป็นโฮมสเตย์ของชุมชนนะคะที่รวบรวมสมาชิกจากชุมชนมาตั้งเป็น สถานที่พักทีนี้ก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเต้นคองก้านะคะคองก้านี่เป็นลำวงที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอสหัสขันธ์ตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองสหัสขันธ์นี้ย้ายมา5 ครั้งแล้วนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่6ที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ ภูสิงห์นะคะตรงที่มีไดโนเสาร์นั่นแหละนะคะแล้วก็นำเอา คองก้าที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวสหัสขันธ์เนี่ยมาอนุรักษ์แล้วก็มาเต้นใหม่นะคะจะจำได้แค่ 2-3 เพลงนะคะแล้วก็
ท่านให้งบประมาณมาอย่างเงี้ยนี่ก็คือการบริหารจัดการที่ว่าเราทำงานร่วมกันนะคะ ส่วนโครงการที่ กิจกรรมที่1ที่ท่านอบรมแล้ว2วันกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่2ที่เราจะอบรม2วันและ กิจกรรมที่3วันที่1กับวันที่2ทุกท่านที่มาอบรมในวันนี้ ท่านจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
สำคัญนะครับว่า เขาเรียกว่าหนูตกนะ เพราะว่าที่ ท่านประธานท่านพูดเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงๆครับ นะครับดูน้องๆที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดในจังหวัดนะ ภารกิจงานใหญ่โตมากนะครับนโยบายเรื่องของการท่องเที่ยวนี่แต่ว่ากำลังคนไม่เยอะนะครับ ที่สำคัญถ้าหากว่า มีเรื่องของการกีฬาด้วยแค่กีฬา ก็หนัก ทำให้มีเวลาทำงานนะครับไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนมาทำทั้งท่องเที่ยวทั้งกีฬา
พบกันตั้งแต่วันแรกที่เราอบรมแล้ว ก็เลยขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจหากกิจกรรมแรกผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยเนื่องจากบุคลากรของเราน้อย แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่เราจัดกิจกรรมต่อๆกันมีข้อบกพร่องยังไงขอน้อมรับขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านมาเสียสละเวลามาอีกแล้วในกิจกรรมนี้ เพราะว่าโครงการนี้ตอนที่เขียนมีความตั้งใจอย่างมากๆเพราะด้วยสถิติที่เราพบว่า ผู้สูงอายุเริ่มที่จะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่อัตราการเกิดค่อนข้างน้อยด้วยหลายๆปัจจัยเราจึงเห็นว่าผู้สูงอายุเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีคุณค่าบางอย่างเรามีอายุเท่านี้เรายังไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เท่ากับทุกท่านที่มาณวันนี้บางท่านขออนุญาตนะคะอาจจะเรียกแม่แม่ อาจจะเรียกแม่แต่ความจริงแล้วดูจากลักษณะต่างๆเหมือนพี่มากเหมือน พี่มาก นะคะ
เชิญลำเข้ามา มัวช้าอยู่ทำไม
คู่ของตัวเองนะคะ คองกาคองกาพาเพลินสนุกเหลือเกินเพลิดเพลินยักไหล ย้ายโยกสะโพกแกว่งไกวยักเอวอ๋อไม่ใช่เนาะเพลงของกา
ฉันจะโค้งเธอลำลำให้เบิกบานใจ สวัสดีเชิญลำเข้ามามัวช้าอยู่ใหญ่เสียงเพลงร้องยั่วใจพาหัวใจให้ชื่นบานสุริโยเฟือง รุ่งเรืองรัศมี นอนกำลังจะหลับดีพอตื่นขึ้นมาฝันเห็นแต่หน้าเธอ ฉันจำได้เสมอคิดถึงเธออยู่ตลอดคืน นอนหลับตื่นตื่นคิดถึงเธอเมื่อได้ฟ้อนลำเธอมีคู่ประจำชายอื่นโค้งเธอลำฉันละจะต้องช้ำใจ ใกล้แล้วเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำรูปหล่อขอเชิญมาเล่น เนื้อเย็นขอเชิญมาลำมองมาแล้วในตาหวานฉ่ำชาอะมองมาในตาหวานฉ่ำมา มาลำกับพี่นี่เอ่ย ใกล้แล้วเข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อย ลำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยแล้วก็หายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า ขวัญตาไม่ยอมเคล้าเคลียคิดไปหัวใจละเอีย คิดไปหัวใจละเอียอยากหาเมียในวงลำวงเอ้าอยากหาเมียในวงลำวงงามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้ามาสู่วงลำ เราเล่นกันเพื่อสนุก ปลดทุกข์สารพันขอมาเล่นฟ้อนลำ เพื่อสามัคคีเอ่ยเพื่อสามัคคีเอ่ย ต่อไปเป็นจังหวะแซมบ้าค่ะ แซมบ้าแซมบ้าพาเพลินสนุกเหลือเกินก้าวเดินยักไหล ยายโยกสะโพกแกว่งไกวยักเอวยักไหลเต้นใส่แซมบ้า ไทยนำสไตล์ฝรั่งยักคิ้วสูงต่ำฝรั่งเหลือบตา เต้นรำแบบไทยลายท่าเต้นรำแบบไทยลายท่าฝรั่งบางท่าหงายหน้างวยงง อาโกโกแทงโกแบมโบ อาโกโกแทงโกแบมโบฝรั่งร้องโฮโอโฮนึกวัน ดึงลากกระชากกอดกันฟัดก่อนหัวสั่นเสียงลั่นเวที เราเต้นโชว์แบมโบคึกคักทักทายหายวับลงจากเวทีพอเสียงเพลงมาลายหายสิ้นฝรั่งไม่ดิ้นกันหนีถิ่นไทยแลนด์ฝรั่งไม่ดิ้นกันหนีถิ่นไทยแลนด์ เอามันกันหน้า เอามันกันหน้า เอามันกันหน้าเอามาตำเข่าให้แม่เฮากิน โลกนี้ไม่มีเรื่องจริงเขาว่าผู้หญิงมีมารยามากมายชอบว่าแต่พี่ขาลายหน้าไม่อายน้องก็ลายคือกัน เอ้าลายทั้งสิ้น เอ้าลายทั้งเสือ ลายทั้งหน้าผากขี้กลากก็บ่มีใครเกินเอามันกันนา เอามันกันนา เอามันกันนาเอามาตำเข่าให้แม่เฮากิน ต่อไปเป็นจังหวะคองก้าค่ะ
ดูคู่หน้านะคะดูคู่หน้านะคะ
มา เธอและฉัน รักกันให้มันและก้องกา ตาต่อตามาพบกัน แรกพบนั้นเธอก็สวยงาม ฉันนึกอยากจะลำตาม สวยงามยามเมื่อเธอยักไหล ลำคู่กันไป ใจนึกรัก ฉันนี่กลัวจะอกหัก ว่ารักจะไม่แน่นอน เปรียบเหมือนค้อนแก้วที่เขาทิ้ง ใจของแก้วละไม่จริง ไม่จริงเหมือนหญิงลืมชาย รักจะต้องกลับกลาย อกชายต้องร้าวระบม ฟังฟังสิละเสียงเพลง ฟังฟังสิละเสียงเพลง เพื่อนบรรเลงเสียงเพลงก็เริ่มล่า ในทำนองและของกา ในทำนองและของกา เพลิดเพลินตาเสียงเพลงก็เล้าใจ ฟังไพเราะก็เพราะดี เอ้า ฟังไพเราะก็เพราะดี แม่คนดีลำคู่กับใคร ชายเข้าเคียงรอ หญิงรูปหล่อเดินคลอสะบัดไหล ลำลำคู่กันไป เอาลำลำคู่กันไป หญิงสะบัดไหลชายก็ยักตาม ตาต่อตามาพบกัน แรกพบนั้นเธอก็สวยงาม ฉันนึกอยากจะลำตาม สวยงามยามเมื่อเธอยักไหล ฉันนี่กลัวจะอกหัก ว่ารักจะไม่แน่นอน เปรียบเหมือนค้อนแก้วที่เขาทิ้ง ใจของแก้วนี่ไม่จริง ไม่จริงเหมือนหญิงลืมชาย รักจะต้องกลับกลาย อกชายต้องร้าวระบม ฟังฟังสิก็เสียงเพลง เอ้า ฟังฟังสิก็เสียงเพลง คลื่นบรรเลงเสียงเพลงก็เริ่มล่า ในทำนองและของกา เอ้า เอาในทำนองและของกา เอาเพลิดเพลินตาเสียงเพลงก็เล้าใจ ฟังไพเราะก็เพราะดี เอ้า ฟังไพเราะก็เพราะดี แม่คนดีลำคู่กับใคร ชายเข้าเกลียคลอ หญิงรูปหล่อเดินคลอสะบัดไหล ลำลำคู่กันไป เอ้า ลำลำคู่กันไป หญิงสะบัดไหลชายก็ยักตาม ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาของกาลาก่อน สวัสดีค่ะ